นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู วันนี้ค่ะจะพาไปเปิดประวัติอาจารย์อุ๋ยนะคะ อาจารย์ชื่อดังนะคะ ที่มีการทำนายดวงชะตาให้กับดาราอุ้ยเยอะมาก คือบางคนอาจจะใช้คำว่าแบบครึ่งวงการค่อนวงการ อันนี้ไม่รู้อ่ะจะใช้เกินครึ่งวงการค่ะ อาจารย์อุ๋ยค่ะ ชื่อเต็มนะคะชานิฐาสัตย์ซื่อค่ะ เป็นหมอดูไพ่ป๊อกและไพ่เทพยากรณ์นะคะโดยอาจารย์อุ๋ยค่ะมีความศรัทธาเชื่อมโยงนะคะ กับพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็พระแม่กาลีค่ะก็ไม่อยากจะเอารูปคุณมดดำเข้ามา reference นะคะ แต่ว่าคือคุณอุ๋ยเนี่ยคือเหมือนแบบเขาสนิทกับคุณมดดำมากคุณมดดำเนี่ยเคยพูดในรายการนะคะว่าเนี่ยเคยเรียกแบบคุณอุ๋ยมาที่บ้านเพื่อมาดูดวงอะไรเงี้ยคือคุณมดดำเขาก็จะแบบสไตล์นี้เนาะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจารย์อุ๋ย แต่ถ้ามีหลายคนที่ได้เห็นอาจารย์อุ๋ยนะคะ โอ้โห ถ่ายรูปกับดาราเยอะมาก ถามว่าโอ๊ยมาเปิดประวัติทำไม something wrong หรอ คือตอนนี้ค่ะมันมีประเด็นถกเถียงนะคะ ที่คนบอกว่าลูกศิษย์อาจารย์อุ๋ยเนี่ยออกมาแฉนะคะ ว่ามีการซื้อขายองค์เทพ แต่ว่าบางคนค่ะมองว่าเป็นการหลอกลวงนะคะทำให้ตนเนี่ยสูญเงินหลักล้านเลย บางคนหลัก10 ล้าน แล้วก็ไม่ใช่แค่คน2คนนะคะ คือมีแบบลูกเขามีลูกศิษย์เยอะมากอาจารย์อุ๋ยทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย อาจารย์ได้ออกมาชี้แจงนะคะ บอกว่ามันไม่ใช่การฉ้อโกงค่ะ แต่ว่ามันเกิดข้อพิพาทกันระหว่างบุคคลนะคะ ในการซื้อขาย ประมาณว่าลูกค้าท่านนั้นนะคะ ตอนที่จะบูชาองค์เทพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทีเนี้ยเครื่องบัตรเครดิตมันเสีย ทีนี้มันก็เลยมีตัวกลางค่ะ คืออาจารย์เนี่ยคือเขาไปเราไปดูดวงต่างประเทศนะ เขาจะมี feeling คล้ายๆแบบเอเจนซี่หรือว่าเรานึกออกก็จะเป็นแบบ feel manager นะคะ คือคอยดิวลูกดวงค่ะ คือเหมือนเป็นตัวกลางนะคะ ระหว่างอาจารย์กับลูกดวงนะคะ แต่คราวเนี้ยเขามีตัวกลางอยู่เรื่องประมาณว่าลูกศิษย์นะคะ จะบูชาองค์เทพค่ะ แต่ว่าไม่สามารถจ่ายบัตรได้นะคะ คือเครื่องรูดบัตรเสีย นี้ตัวกลางเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาจ่ายไปให้ก่อนไหม แล้วทีเนี้ยลูกดวงหรือว่าแบบลูกศิษย์นะคะเขาก็มาจ่ายกับตัวกลางนะ นี่ก็มีประเด็นปัญหาต่อไปอีกเรื่อยเลยค่ะ แล้วก็มีคนโยงประเด็นนะคะ ว่าอาจารย์อุ๋ยเนี่ยดูดวงต่อครั้งเนี่ยคือราคาสูงมาก มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยค่ะ โดยที่หลักแสนนะคะจะไปอยู่ที่ลูกดวงที่ต่างประเทศค่ะ ซึ่งอาจารย์ได้ออกมาชี้แจงนะคะ ว่าการดูดวงของอาจารย์เนี่ยมันมีลำดับขั้นตอนมีคิว ถ้าสมมติว่าจะรอตามคิวอะราคามันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ถ้าจะลัดคิวก็มีราคาลัดคิวอยู่ค่ะ ก็คือจะแบบแพงขึ้น upper นะคะเดือนนี้ค่ะ ถ้าใครที่ชอบดูดวงหมอดูชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆไม่ชื่อดังคือเขาก็จะมี2แบบว่า2 type ให้เลือก ถ้าคุณรอตามคิวได้นะคะ เป็น waiting list นะคะ คุณก็จ่ายราคาเท่านี้นะคะ แต่ถ้าคุณรอไม่ได้เรื่องมันร้อนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องจ่ายเพิ่ม upper คุณยอมรับได้ไหม อาจารย์อุ๋ยบอกว่ามีการกำหนดราคาชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่เคยเอาชื่อเสียงของดารานักแสดงมา reference หรือมาอ้างอิงอะไรใด ๆ เลย เรื่องนี้นะคะ หลายคนก็มองไปหลายมิติค่ะ บางคนก็มองว่าการดูดวงอะไรมันราคาจะต้องสูงจะต้องอะไรพุ่งเปี้ยอะไรขนาดนั้นไหมแต่ในบางฝ่ายนะคะเขามองว่าเอ้าก็จริงๆราคาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็กำหนดไว้แล้วไม่ใช่เหรอเราเองหรือเปล่าที่เป็นคนเต็มใจไปจ่ายเต็มใจไปดูกับเขาซึ่งเขาก็กำหนดราคาไว้ชัดเจนว่าราคาเท่านี้นะคุณยอมรับได้ไหมคุณโอเคไหมถ้าคุณโอเคคุณก็จ่ายมาเขาก็ดีลบริการไปนะคะทีนี้มันมีประเด็นเพิ่มเติมนะคะบอกว่าคนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยก็คือมีการบูชาองค์เทพองค์อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่าถ้าบูชามาแล้วมันแบบจะมีชีวิตแบบ total รวมอ่ะดีขึ้นแต่มันไม่เห็นดีขึ้นเลยนู่นนี่นั่นนะคะผลลัพธ์มันออกมามันไม่เห็นเหมือนที่อาจารย์บอกเลยประมาณนี้นะคืออาจารย์เขาก็ออกมา defend นะคะบอกว่าไม่เคยพูดนะว่าเนี่ยถ้าสมมติบูชาไปแล้วจะแบบมันจะดีมันจะปังมันจะเฮงคืออันเนี้ยฉันพูดตามตรงคือมันก็นิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราขอพรเหมือนเราขอพรกับพระอะไรอย่างเงี้ยเราขอพรแบบข้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ถ้าเราได้9เต็ม10อ่ะ คือเราพึงพอใจไหมถ้าเราพึงพอใจมันก็อุ้ยโอเคเราได้ตั้ง9ข้อเต็ม10ข้ออย่างเงี้ยมันก็ work แล้วแต่บางคนแบบเฮ้ยไม่ work นะ you ต้อง10เต็ม10ให้ I นะแต่ทุกคนล่ะคะเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังไงบ้างตอนนี้มีการเปิดประวัตินะคะแฉเรื่องของผู้พิเศษอะไรต่างๆเยอะมากทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอัปเดตข่าวแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะเราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ